ซ้ำ ครับ
ว้า
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ อ่าหินแห่อะไรนะ
หา
หาดแห่เออ
หินแห่
หาดแห่นะครับหาดแห่ นี่
คันได้เว่าเราตั้งบ้านเพิ่นโลดละ
เราพาพระไปด้วยนะครับวันนี้
ไม่เลย
หนึ่งสอง
จะเป็นบีบนะคะข้างหน้าเนี่ย
เอาเหรอ
ครับ
อันหนึ่ง
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี่น่ะ
ไม่รู้เนี่ยต้องถามครูสังคมครับ
ไม่ก็ได้เราเราถ่ายรูปได้เนี่ย
ได้
นี่เห็นไหมได้เหมือนกัน
จอย ตรงเลยวัดไปนะคะ
ผู้โดยสารของเรานะครับ
หนูว่าเราเดินเลยดีกว่าค่ะหนูกลัวมัน หนูว่าเราเดินดีกว่าค่ะไปถ่ายตรงนู้น
นี่คือหาดแห่นะครับ หาดแห่ ตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นหาด เขาเรียกว่าท่าเรือนะท่าเรือ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเฮ้
อย่าเฝ้ารอกัน
เออเอาเอาเอาเฮ
หน่อยค่ะเฮ้ หนึ่งสองสาม
นี่คือพื้น มาถึงแล้วนะครับหาดแห่ ธงสีแสดอ๋อเป็นชื่อร้านของเขานะครับธงของเขา ที่ธาตุพนมครับสวยงาม ลักษณะของหาดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถนั่งเรือไปนะ ไปนั่งเป็นซุ้มเป็นซุ้ม เป็นตะแคร่
ท่านวอครับเอาให้สั่งให้คุณครูหามแพต่อกัน
เรื่องแล้วครับพี่น้อง เราจะต้องเดินข้ามน้ำไป
เหรอคะโอ้ทำไมมันต่ำจัง
ผมนึกว่าจะมีเรือ เอาแล้ว
ไม่ต่ำนะคะ
เป็นเรื่องแล้ว ทุกคนใส่กางเกงขาสั้นดีมาก ดูของผม
ดูดูใน ติ๊กต็อก
นี่ครับวิธีการมาของเรา อ่าพรีเซนเตอร์โดยคุณมัดนะครับ อ่าขึ้นมาเลยทุกคนทุกขึ้นมา เนี่ย เราก็จะขึ้นมา เอออาจจะเหมือนผู้ประสบภัย
โอ้ยให้ไปดีก็ดีอยู่แล้ว
ใครอ่ะ เหมือนแบบ feel น้ำท่วมอย่างเงี้ย
เออมีเสือบริการนะ
ไปปูตาแน่ไปปูตาแน่
อ่า ประคับประคองกันนะเด็กๆ
ก็จับจับ
บ่เด็กเอาเด้อ
นี่คือหาดแห่นะครับ สถานที่อ่าท่องเที่ยวต้อนรับฤดูร้อนนะครับ นะ
ว่า
แต่ตอนนี้
เรา
หนาวมาก
เรามาผิดวันเหรอ้
โอ ยเรามาผิดวันนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อคืนเขาบอกนะ ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ ที่นครพนม ธาตุพนมนะครับหาดแห่ นี่ตอนนี้ อ่าเนื่องจากมันหนาวนะครับ ลูกค้าก็เลยไม่มีเลยนะฮะ เพราะเขารับหน้าร้อนนะครับ
เยี่ยม
เนี่ย อ่า
เยี่ยม
ก็จะมีหมายเลขประจำ
เราควบคุมควบคุมพยากรณ์อากาศให้ด้วย
อ่า นี่คือไพลอตนะเอามาใช้
ไปหลอดจากสวนไผ่ธนารักษ์
อ่า
จากสวนไผ่ธนารักษ์
เพื่อมาเปิดอุกเนี่ย โอเค เปิดเลยครับเนี่ยเปิดโดยนัสซู
อันนี้หลอดไม้ไผ่จากสวนไผ่ธนารักษ์
อะไรนัสซู
หลอดไม้ไผ่จากสวนไผ่ธนารักษ์
อ่า สนใจสั่งได้นะครับ อ่าหลอดยาวเลย
จากจากไผ่หลอด
โอเค อ่ะ ลองดูนะครับ ตอนนี้เราหาวิธีเปิดริบบิ้นอยู่นะครับ อ่า อ่านัสซูเปิดเลย เปิด เปิดอุกร้อยให้ นาน
อ๋อต้อง
โอ้มันจะมีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้มันเอามันเอายามมาใส่มาด้วยเมื่อกี้
ต้องต้องยังไงนี่
เจาะลงไป
เออเจาะเลยบอกว่าจะเอาจะปอเจาะ เอาแล้วครับ เราไม่เคยนะครับ เพราะว่า ก็ต้องมาศึกษากัน เออ เอาเอาซอสเอาปลายมันหน่อยแล้วสู้เอาอันอันนั้นนี่เออ ด้านนี้เขาสิสดอยู่ อืม
ซื้อถังจะน้อยไปนะ
เอาแล้วเราจะทำไงนี่
ไม่ใช่เขากินนี้
โอ้เปิดยากนะครับนี่มันเป็นหินปิดเลย
เขาเจาะลงไปเลยไม่ใช่เหรอ
อืม พอพอต้องนี้ก่อน แต่ผ้านี่เอาไว้ปิดหลังจากนั้น ตอนนี้หลังตอนที่เขาบ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้
เราจะกินหมดบ่เอาผ้ามัดไว้
มัดไว้เราสามารถผ่าได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะจืด ครับ
แสดงว่ากลับไปเราจะใช้
กินได้อีกครับผม เราจะรอนะครับเพราะใช้เวลานาน เราจะ ใช้น้ำมะพร้าวเป็นตัวผ่านะครับ น้ำตาเราก็ไม่เอามาผ่านะครับเราเอาสไปร์นะครับสไปร์ผ่าเหล้า เราไม่ใช้น้ำตาผ่าเหล้า โดยนสูนะครับนี่
ยังจบ
อืมนี่เรา กินอาหารนอกบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งทีนี้เราจะใช้สไปร์ผ่าเหล้านะครับ
ไม่ใช่น้ำตา
เหล้าอุก เราไม่ใช้น้ำตาผ่าเหล้าสไปร์นะครับนี่ เต็มเลยเสร็จแล้วก็จะดูดอุร้อยให้ โอเค อ่าพักก่อนพักก่อนพักก่อน เอาเต็มเลยเหรออ่าเต็มเลยครับ จะมดขวดป่ะนี่ อ่าอ่ะ สู้พอแล้วมั้ง
ลงไปใส่ลงไป
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้นี่ปลายที่เขาทำมาให้นะครับ แทงลงไป เอาแค่สุดเลยอืม ดูดเลยครับ
แซ่บไหมครับ
อืม
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ อร่อยแล้วครับ
เหมือนเหล้าโท <laughs> เหมือนสาโทนะ แต่ว่าเนาะสุดยอดครับอร่อย พอแล้วพอพอแล้ว อ่า
โคตรหอมหมด
ทีมงานเรา
น้ำทีมเลยน้ำทีมเลย
นำทีมโดย ท่านปอธนานะครับ กำลังจะทำซอยจุนะครับเออไม่ใช่ก้อยเนาะ ก้อยขาดเลือดนะ คนเลยกันเลย
พอดีเป็นวัน
ขาดขาดเลือดนะครับพี่น้องโอ้ยยักษ์กำลังไปหาเลือดทางไหนไม่รู้ อืม